ขอบคุณมากครับ ถ้าเป็นรางวัล Hottest นะครับ Hottest Song Award ครับ
อืม
เป็นเพลงยอดนิยมครับ
อืม
อื้อหือ
กับเพลงอะไรคะเพลงยอดนิยม
นี่ทำงานโฆษณากันมาก่อนปะเนี่ย หืม
เพลงยอดนิยมเพลงอะไรคะ
เพลงจำนนครับก็เป็นเพลงแรกในชีวิตที่มีชื่อตัวเองลงไปในชื่อเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อ
มันชื่นใจไหม
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกของเรารางวัลนี้
มันมีคุณค่าแหละครับ ผมรู้สึกดีใจทุกครั้งที่เราได้รับ รางวัลที่เกี่ยวกับชิ้นงาน เพราะว่าเราก็จะได้มีโอกาสพูดในเรื่องของ การทำงานเบื้องหลังที่มันออกมาอะไรเงี้ยคือชิ้นงานมันน่าสนใจมาก
เป็นไงบ้างคะเราได้รับรางวัลมากขึ้นความกดดันเรามากขึ้นไหมคะพี่นนท์
อ๋อไม่มองเรื่องความกดดันครับก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะคือเต็มที่เหมือนเดิมแต่ว่าถามว่าพอได้รับรางวัลบ่อยๆเป็นยังไงสำหรับผมก็คือผมดีใจทุกครั้งยังคงแบบดีใจเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบวัสดุชิ้นหนึ่งที่ทำมาแต่มันก็ไม่ใช่วัสดุที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนอ่ะ
อืม
มันให้ใครสักคนให้งานชิ้นหนึ่งสักงานหนึ่งเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่มีคุณค่าแน่ๆกับทั้งผมกับทีมงานเบื้องหลังที่ทำอาชีพนี้แล้วสามารถเลี้ยงดูแลคนของเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
กว่าจะมาแบบแต่ละเพลงมันชื่นใจไหม
อันนี้ต้องขอบคุณพี่แอมอัจฉริยาเลยครับ คือผมไม่มีความมั่นใจในการเอาชื่อตัวเองไปเป็นชื่อเพลงอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าพี่แอมแบบพูดสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วก็พี่แอมเชื่อมั่นกับมันมาก ตัวผมก็รู้สึกว่า เอ้ย อยากลองสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ย จากที่ตอนแรกเราคุยกันเล่นๆอะไรเงี้ย เออนนทนนท์มีเพลงจำนนสักเพลงไหมแบบอยากให้จำนนได้อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็เลยว่า เอ๊ะ มันจะแปลกๆหรือเปล่า มันจะ cringe หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่า ก็อย่างวันนี้ที่เรามารับรางวัลเนี่ย ตอนนี้เพลงอ่ะเพิ่งปล่อยไปเนาะ ก็ยังไม่นานมากอะก็แตะเข้าไปที่ 40 ล้านวิวครับ วันนี้เลย ซึ่งก็ขอบคุณแฟนทุกคนนะครับ ทั้งคนฟังคนดูทุกๆคนเลยที่ดูทั้ง MV แล้วก็ Music Streaming อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจครับ ดีใจครับ ทีมงานทุกคนตั้งใจมากจริงๆ
นี่คืออวดหรือเปล่า เพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อย 40 ล้านวิว
อวดครับ
เอออาจจะขิง
เพราะว่า
ยอมรับยอมรับเลยใช่ไหมยอมรับเลย
ชีวิตไม่ได้มีอะไรให้อวดมากมายนะครับ ใช่ เพราะชีวิตผมก็อยู่ปกติครับ
แต่จริงๆนนท์น่าจะชินนะคะ
แต่ว่า
เพราะว่าจริงๆเพลงคุณก็คือแบบ
ได้รางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ผมว่า ก็อย่างที่บอกไปแหละว่ารางวัลมันก็เป็นสิ่งที่มันก็เป็นแท่งพลาสติกเนาะหรือเป็นแท่งแก้วหรืออะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ว่าทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนนะ
อืม
มันให้ใครสักคนคนสักกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วอย่างในฝั่งของเพลงอะครับปีหนึ่งเรามีเพลงออกมาแบบเป็นพันๆเพลง
อืม
มากสุดนี่คือ 5,000 เพลงต่อปีอะไรเงี้ยเราติดแค่นอมินีนี่มันก็เป็นตัวอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าแล้วอะแล้วการได้รับรางวัลมาเป็นรูปลักษณ์อักษรขนาดนี้เป็นหลักฐานขนาดนี้มันก็ผมว่าทีมงานทุกคนอ่ะเวลาเห็นรางวัลอ่ะเขาก็น่าจะชื่นใจเนี่ยก็อยากให้คนเบื้องหลังทุกคนมีกำลังใจกับการผลิตชิ้นงานอะไรเงี้ย
แต่หมายถึงว่าเพลงคุณก็คือ เป็นเพลงฮิตที่แบบว่า
โอ้ยไม่หรอกเพลงดีก็เรื่องนึงแต่เพลงดีไม่มีคนฟังก็เยอะเพราะนั้นเราแค่โชคดีที่แบบว่าเพลงเรามีคนฟังก็ต้องขอบคุณคนฟังแหละครับเพราะว่าเขาก็มีโอกาสที่จะเลือกเพลงได้เยอะมากในยุคทุกวันนี้คนสามารถเลือกเพลงที่อยากฟังได้มันไม่มีอินดี้หรือ
อุ้ย10 ล้านวิว
genre ที่มันชัดเจนอ่ะทุกคนแค่อยากฟังสิ่งที่ตัวเองอยากฟังการที่เราเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนอยากฟังอ่ะโดยเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยเป็นล้านสตรีมมิ่งเนี่ยมันก็ดีมากๆแล้วครับใช่
แต่ว่าหลายคนก็คือเหมือนแบบว่า พอนนท์ปล่อยเพลงมาทุกคนก็จะรู้สึกว่าเพลงนนท์ต้องเป็นเพลงฮิตต้องเป็นเพลงดังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า มาไม่หรอกครับ
ในฐานะของการเป็นศิลปิน
อยากให้มองว่ามันต้องเป็นเพลงดีเพราะเราทำงานกันแบบไม่ช่วยเลย เราทำงานกันแบบแม้แต่ไอเดียมันเกิดในระยะเวลาที่มันเหลือน้อยอ่ะเราก็ไม่ช่วยเราก็ไม่สุกเอาเผากินเพราะเรารู้สึกว่า4นาทีที่ได้ฟังต้องเป็น4นาทีที่คนฟังเสียเวลามาแล้วรู้สึกว่าได้ฟังอะไรที่คุ้มค่ากับหูเขากับความรู้สึกเขากับสิ่งที่เขานึกถึงเวลาที่ฟังเพลงใดสักเพลงหนึ่งของเรา
แต่คือถ้าใครจะเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงฮิตก็
โอ้ยไม่หรอกครับ ไม่หรอกครับไม่มีเจ้าพ่ออะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีดูดดวงไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่มีศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งนั้น หลักๆก็คือแค่เชื่อมั่นในคนทำงานอ่ะผมเชื่อแค่นั้นเลยใช่
พี่นนท์เป็นไอดอลของใครหลายคน
ครับ
ค่ะมันรู้สึกยังไงบ้าง
ก็วันนี้ร่วมโต๊ะกับคนที่แบบเคยบอกชอบเราทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย
ความรู้สึกตรงนั้น
เราก็ประหม่าครับเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยชอบตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากคือส่วนในการได้มาเจออย่างนี้คือการได้มาเจอคนในวงการบันเทิงหลายๆชิ้นงานเนาะหลายๆสาขาที่ไม่ใช่แค่ฝั่งดนตรีอ่ะแต่ว่าเป็นฝั่งของการแสดงหรือเบื้องหลังด้านอื่นๆหรือว่าด้านของ content creator อะไรเงี้ยเจอพี่เหว่งพี่เติร์ดเจออะไรเงี้ยได้มันได้ เปิดกว้างอัปเดตกันอะไรเงี้ย
แต่ว่าคือแบบคุณเป็นไอดอลของหลายคนมากเลยนะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
อย่างวันงานวันนี้ก็น่าจะคือว่า
ขอบคุณมากครับ ก็ไม่รู้จะยังไงก็กดดันนะฮะ แต่ก็จะใช้ชีวิตเหมือนเดิมครับ
อ้าว แต่คุณน่าจะชินนะที่แบบเวลาแบบ
ก็ไม่มันแปลกๆอะเนาะมันแปลกๆเหมือนกันเขาชอบเราแต่เราก็รู้สึกขอบคุณนะ แต่ก็รู้สึกว่าชีวิตเราอยากดำเนินอย่างนี้แหละไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรไม่ได้อยากแบบว่า อยากดีขึ้นเพื่อให้เขาชอบอะไรเงี้ยเราเพราะเราชอบตัวเองอยู่แล้วนะตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้คอนเสิร์ตเยอะมากพี่นนท์
ก็ balance ขึ้นเยอะครับเพราะว่าก็ต้องมีในส่วนของการแบบอยู่กับครอบครัวด้วย
อ๋อ
ผมทำงานมาหนักมากๆแล้วก็รู้สึกว่าณปัจจุบันตอนนี้คือเรายังคงทำงานตอนนี้ก็คือคนฟังเท่านั้นเลย คนฟังเท่านั้นเลยเพราะลำพังตัวผมเนี่ยแค่ได้ทำเพลงเนี่ยผมก็มีความสุขแล้วแต่การได้ออกไปเล่นนี่คือการได้ไปเจอคนดูคนฟังจริงๆว่าคนฟังเราเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ได้ยินเขาร้องเพลงเรากลับมามันดีมากครับเพราะฉะนั้นในการทำงานทุกวันนี้ก็คือ balance มันให้ดีทั้งในเรื่องของชีวิตแล้วก็การทำงาน
มีเวลาพักผ่อนไปเที่ยวนะพี่นนท์เนาะ
มีครับแต่ว่าก็ในส่วนของชิ้นงานก็จะมาทำเบื้องหลังมากขึ้นมาแบบว่าดูในส่วนอื่นๆลงมือเข้าไปทำเองมากขึ้นไปอีกแล้วก็ใส่ใจกับมันมากขึ้นนะครับในทุกๆชิ้นงานอาจจะไม่ได้แบบปีนึงทัวร์แบบ500-800งานเหมือนปีที่ผ่านมา
อืม
เรามีหมด passion บ้างไหมพี่นนท์แบบ
ฮะ
หมด passion แล้วเราฮิวยังไง
ผม passion ดนตรีผมมีตลอดเลย คือหลายๆคนเข้าใจว่าตอนที่เราแบบเราจะเบรกงานไปเข้าใจว่าเราหมด passion คือเราไม่ได้หมดเลยอะเรายังมี passion การทำงานเพียงแต่เราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะไป balance ชีวิตให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีมันมี passion มากๆ เราก็จะทำสิ่งนั้นมากๆ เหมือนคนชอบกินอะไรมากๆก็จะ
เป็นแรงผลักดัน
กิน 7 วันใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่อะการทำน้อยลงไม่ได้แปลว่าไม่ชอบ
อ่า
แค่แบบบางทีมันมีหลายๆสิ่งที่มันจำเป็นต้องทำตัวผมก็โตขึ้นแหละครับ เราเจอพี่ๆสื่อมาตั้งแต่ผม 15-16 อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็
แก่แล้ววะ
ใช่ตอนนี้ก็
อุ้ย
เด็กมากเหมือนกันนะ
นนท์ 28 แล้วนะ
อ่ะ
อุ้ย
นนท์ไม่แก่นะพี่แก่
12 ปีนี่นนท์เจอใช่ไหมตั้งแต่เด็กเลย
อุ้ย
เราไม่ถูกอ่ะ
ตั้งแต่นนท์เด็กกันเลยแล้ว เพราะนั้นก็ เรียกได้ว่ามันก็โมเมนตัมของชีวิตมันเปลี่ยนครับมันเปลี่ยนแล้วก็ผมว่าสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดคือการที่แฟนๆโตไปกับเราอ่ะ ใช่ไม่ต้องนับนิ้ว เธอนับไปเธอก็รู้สึกแย่เธอจะนับทำไม
ใจยึดละ เออ
กี่ปีแล้วนะ
นนท์อยากจะบอกอะไรกับแฟนเพลงบ้างคะ
ก็ขอบคุณมากแหละครับ คือมันอาจจะดูเป็นคำพูดที่ทั่วไปมากนะ แต่ว่ามันไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณ เพราะว่าคนเราทำดีบางทีร้อยหนเขาไม่ชอบก็มีเยอะ เราทำดีที่สุดเท่านี้แล้ว เขาชอบเราอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่ดีมากแล้ว เขาไม่ได้ชอบแป๊บๆกันด้วยนะ คือผมอยู่มา 12 ปีอย่างเงี้ย บางคนยังได้เห็นตั้งแต่วันแรกเลยครับ แต่เพียงแต่วันนี้เขาแบบมีลูกแล้ว วันนี้เขาแบบ เรียนจบแล้ว แต่งงานแล้วอะไรเงี้ยหรือบางคนแบบเพิ่งได้มีโอกาสมาเจอกันน้องเพิ่งแบบเริ่มเรียนมหาลัยหรือเริ่มเข้ามหาลัยแล้วเพิ่งจะได้มาเจอเราตาม festival หรือคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราเลยก็รู้สึกว่าระหว่างทางมันสำคัญอะไรเงี้ยจากที่ตอนเด็กรู้สึกว่าเราต้องทำเพลงทุกวันนี้จะต้องมานั่งนึกว่ามีเวลาเล่นแค่40 นาทีอะเราต้องตัดเพลงไหนออกอะไรเงี้ยมันก็ไปสู่อีกจุดหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณแฟนทุกคนนะครับที่เติบโตไปด้วยกันแล้วก็ณปัจจุบันตอนนี้คือก็ยังคงทำงานตรงนี้แหละเหมือนเดิมแล้วก็ยึดแฟนๆเป็นหลักแล้วกันในการทำงาน
แต่นนท์แฟมอ่ะเป็นด้อมที่ทุกคนชมว่าถึงความแบบน่ารักอะไรอย่างนี้
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพวกเขาน่ารักกันอยู่แล้ว พวกเขาดูแลกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ะ
โอเคแบบไม่ทักทายเลย
อินเสิร์ตถ่ายรูปเลย
ครับ
เร็ว